ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู ต้นตาลผมนะฮะหรือว่าจะมาอัปเดตก็ได้นะฮะ อัปเดต ต้นตาลต้นนี้นะฮะที่ผมปลูกไว้เนี่ยเนี่ยที่เราเห็นนะ ต้นนี้ผมปลูกไว้เนี่ยอยู่ประมาณสี่ปีเกือบห้าปีแล้วนะฮะ เนี่ย เราจะเห็นว่าหน้าตาลเป็นอย่างนี้นะ ก็เหมือนต้นตาลต้นตาลที่มันต้นโตๆนี่แหละเหมือนกันนะฮะ แต่นี่มันเป็นลักษณะของตาลบอนไซมันเป็นอย่างนี้ นะฮะ ต้นนี้จัด ได้ว่าเป็นต้นที่สวยงามมากนะฮะ นี่นะอันนี้คือลูกตาล ลูกตาลของต้นนี้แหละฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะผมจะมาให้ดูโคนมันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ โคนของต้นตาลนะฮะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ มี เอฟ ซี บางท่านนะฮะ ถามผมมาว่า เอ๊ะทำไมต้นตาลบอนไซต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ย เขาเอานี่คุมทำไมนะเนี่ยครอบไว้ทำไมนะ ครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ตัวที่คุมตรงนี้ โคนของต้นตาลเนี่ยหรือว่าต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ย ที่เราคุมไว้เนี่ยเพราะเราต้องการเลี้ยงรากนะฮะต้องการให้รากมันเยอะๆ แล้วต้นมันก็จะสวยงามเหมือนนี้นะ เนี่ยสวยงาม เนี่ย แต่จริงๆแล้วตาลในเวลาปลูกเนี่ยเขาไม่ให้กรีดกาบใบนะฮะ แต่ผมนี่ผมลองกรีดดูนะฮะนี่ผมกรีดหมดละ ผมลองดูแต่ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนเหมือนเหมือนมะพร้าวนะฮะ ต้นมะพร้าวนี่ผมกรีดเยอะนะฮะกรีดจนหมดเลยนะฮะกาบใบกรีดให้หมดเลย แต่นี่ไม่นะกรีดนิดเดียว ครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เนี่ยที่เอาครอบไว้ตรงนี้แล้วเราดินใส่เข้าไปเนี่ย เพื่อเป็นการเลี้ยงรากนะให้รากมันเยอะ เนี่ยเสร็จแล้วเรามาดูกัน เนี่ย คลิปนี้หาดูได้ยากนะมันไม่ค่อยมีนะคนทำ เพราะว่านี้มันทำมันต้องใช้เวลานานนะ มันถึงจะออกมาลักษณะนี้มันถึงจะสวย นี่นะ เนี่ยรากตาลมันอยู่ตรงนี้ลงไป ตรงนี้เป็นโคนนะฮะโคนของต้นตาลเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกนะ มันจะได้ดูสะอาดหน่อยไม่งั้นเราดูแล้วมองดูแล้วเหมือนกับว่ามัน จริงๆเขาเขาไม่ให้เอาออกนะฮะเขาให้ปล่อยแบบธรรมชาตินี้ เขาก็กลัวมันตายผมก็กลัวตายเหมือนกันนะ ถ้าเผื่อมันตายนี่แย่เลยนะ เพราะว่าต้นนี้ใช้เวลาปลูกแล้วก็ดูแลมาเนี่ย สี่ปีเกือบห้าปีแล้วนะเนี่ยต้นอยู่ประมาณนี้ มีทั้งหมดอยู่ประมาณสักสามสี่ต้นนะ อีกต้นหนึ่งจะแปลกนะฮะต้นนี้ปลูกพร้อมๆกันมีต้นหนึ่งจะแปลกกว่านี้ ไม่เป็นอย่างนี้นะฮะใบนี่ยาวประมาณเมตรเกือบสองเมตรนะใบเนี้ย ยาววนไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมันทำให้ดูเดี๋ยวเอามาให้ดู ว่าหน้าตาเป็นไงไอ้ต้นนั้นแปลกนะฮะ สำหรับคนที่ติดตามก็จะได้เห็นคลิปของผมตรงนี้ ก็จะได้มีความรู้นะฮะเป็นความรู้ ให้เราได้ศึกษาแล้วก็ใครที่จะทำตามก็ลองทำดูนี่นะ เนี่ย ผมจะเอาตรงนี้ออก เนี่ย เนี่ย เนี่ยผมเอาออกเลยนะ เนี่ย จริงๆผมที่ผมเอาออกนี่ผมก็เสี่ยงกันนะผมกลัวมันตายเพราะจริงๆแล้ว ถ้าคุณเขาศึกษาเขาสำรองมาเนี่ย เขาศึกษามาเขาบอกอย่าอย่าอย่าเอาออกนะไม่ไม่เอาออก เนี่ยผมจะลองเอาออกดู เนี่ยลองออกดู เนี่ย นี่นะเราออกแล้วก็จะประมาณนี้ นี่นะ บางคนก็ไม่เคยเห็นนะฮะตาลที่เขาทำเป็นตาลบอนไซเนี่ย ก็ไม่เคยเห็น ก็เพิ่งมาเคยเห็นนี่แหละ ผมเองก็ไม่เคยทำนะเพิ่งมาทำเนี่ย ว่าเอาตาลทำนี่จะเป็นยังไงถ้าต้นมะพร้าวนี่เยอะ ต้นมะพร้าวนี่ผมเยอะนะแต่ตาลนี้รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ ประมาณสี่หรือห้าต้นนะ แต่มันไม่สวยงามเหมือนต้นนี้นะ เนี่ย ครับผมจะออกแค่นี้นะ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ ต้นนี้เป็นต้นแรกของผมนะ เราทดลองทำดูเราก็กลัวว่ามัน มันจะตายอะไรเงี้ยเนี่ยรากมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยมันอยู่อย่างนี้ตรงนี้ เนี่ยฮะ อยู่อย่างนี้เนี่ย แล้วรากมันก็ดิ่งลงไปเขาเรียกสะดือนะฮะดิ่งลงไปเสร็จแล้วต้นก็งอกตามขึ้นมานะฮะ แต่ก็ที่ใครที่ตามติดตามคลิปผมก็จะรู้ว่าการปลูกตาลการทำตาลบอนไซเนี่ยทำยังไง นะฮะมันก็ไม่ยาก และก็ไม่ง่าย แต่เพียงแต่ว่ามันเสียเวลาแค่นั้นเองมันต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลาหลาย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 ปีอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่มันสัก ของผมนี่เกือบห้าปีแล้วนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้ผมก็กรีดกาบนี้นะ นี่กรีดนี่ กรีดกาบใบ กรีดก็ไม่ใช่เลยนะเพื่อให้มัน ได้ฟอร์มที่สวยงามของมันนะ แต่เอาออกเยอะไม่ได้เราก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วก็บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้กรีดไม่ให้ทำอะไรนะ มันอาจจะตายได้นะ แต่ของผมนี่ลองทำดูว่ามันจะเป็นยังไง อืม ก็กรีดลงมานะ ก็กรีดเหมือนกันแล้ว กับมะพร้าวทำคล้ายๆกัน มะพร้าวบอนไซนี่ดีอย่างเดียวนะฮะ เวลาเราปลูกแล้วมันดูสวยงามและอีกอย่างหนึ่งมัน มันไม่ยุ่งยากกับการปลูกเหมือนมะพร้าวนะต้นมะพร้าวปลูกต้องคอยดูน้ำดูดินดูอะไรเงี้ย อันนี้ปลูกทีเดียวจบเลยนะฮะ มันน้ำพวกอะไรเงี้ยก็อย่าให้มันขาดกันแล้วกัน แต่ถ้ามันขาดน้ำก็มันก็ไม่เป็นไรนะมันก็ไม่ตายนะ แต่ ถ้าต้นมะพร้าวไม่ได้ขาดน้ำเดี๋ยวก็ตายเนี่ย ครับ เนี่ย ผมมาลงคลิปให้พวกเราได้ดูกัน เอฟ ซี ถามมาว่าต้นนี้ขายไหม ต้นนี้ผมไม่ขายนะ ที่ว่าไม่ขายนี่เพราะมันทำยาก ผมก็จะเอามาลงคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันนี่แหละ ถ้าใครอยากได้ก็ลองทำดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย ต้นนี้สวยงามมากนะฮะ เนี่ยสังเกตดู เราปลูกในกระถางเนี่ยต้นไม่โต นะ ต้นอยู่ประมาณนี้ อ่า เนี่ยเห็นไหมผมก็กรีดเหมือนกันนะเนี่ย กรีดกรีดเนี่ย กรีดกัน แต่กรีดด้วยความระมัดระวังนะ อ่า พอกรีดเสร็จก็ดัดใบมันนิดนึง ดัดดัดได้นะ ดัดมันนิดนึง อย่าเยอะ ดัดนิดนึง เนี่ย เห็นไหม เนี่ยสวยงาม ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ จะเราจะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราดูกันนะฮะ จะแรกก็จะได้เป็นกำลังใจในการ ทำต้นมะพร้าวต้นตาลอะไรพวกเราได้ดู จะได้มีความรู้ เอาศึกษาไว้ถ้าใครอยากทำก็ทำ ก็ลองทำกันดูว่างๆนะ ใครพอมีเวลาก็ทำ เนี่ย พอทำเสร็จมันจะออกมางี้หน้าตา ก็ถือว่าโอเค ครับ สวัสดีครับ